หลังคาเมทัลชีทหรือหลังคาเหล็กนะครับ กับฉนวนกันความร้อน พี อี กับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เนื้อที่กว่าหมื่นตารางเมตรนะครับ ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ พี อี แล้วก็หลังคาระบบหลังคาเหล็กนะครับ หลังคาเหล็ก หลังคาเมทัลชีทนะครับ ซึ่งสำหรับโรงงาน ใหญ่ๆ แล้วก็หลังคาที่มีความยาวตั้งแต่ แปดสิบ เมตรถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ เราจะมีการรีดลอน หน้าโรงงานนะครับ โดยที่หลังคานั้นจะไม่มีรอยต่อเลยนะครับ นี่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ซึ่งอีกโซนหนึ่งนั้นได้ใช้ พี อี นะครับ เป็นฉนวนกันความร้อนที่รีดติดกับหลังคาเมทัลชีท แล้วก็อีกโซนหนึ่งนั้นจะเป็น พี ยู โฟม นะครับ ซึ่งเป็นฉนวนกันความร้อนที่ดีที่สุดในปัจจุบัน ซึ่ง ป้องกันความร้อน กันรั่ว กันซึม และกันเสียงดังเวลามีฝนตกนะครับ รับประกันการหลุดล่อน สิบ ปีกับทางบริษัทของเรานะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่คุณพิเชษฐ ธินนท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม ครับ